โยน นี่ครับ ตอนนี้กำลังทำที่ดักกุ้งนะครับผม
มึงเป็นไรมึงคึ้มอะไรมึงกินเหล้า
ตอนนี้ก็เจาะ
ฮะ
จากหู้ครับผมว่าไง
พักผ่อน
โอ้หลายรูอยู่ครับมันก็รอบหมดแล้วเพราะให้น้ำมันออกง่ายๆครับ
นี่ครับ ทำประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะใส่เหยื่อเข้าไปด้านใน
เดี๋ยวกูกินเองไม่ต้องเอามาให้
ลองเมืองมันสิหมานบ่มื้อนี้
มันสิมานบอคนมา
หารองเท้ากูยังไม่เจอเนี่ย
หมานสิเฮ็ดไปซื้อตุ่มเอาเด้ฮะนี่
แต่กูไปไหนนั่น
นี่ครับ ลองดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกที
แล้วไปปักปึ๊บ
ปักลงนะครับ แล้วก็จะเอาเหยื่อใส่ด้านใน ตอนนี้เจาะรูให้น้ำมันไหลออกนะครับ ลองดูนะครับ ประยุกต์ดู
หมานหมานหมานอยู่แล้วล่ะ ชิปนี่บ่หมานสิไปได้หากุ้งก้อยเลยเนี่ย
นะครับ
นักหลังเลยบู1 2 1 2 3 4 5 6แล้ว6
นี่มาดูกันจะได้หรือเปล่า
ไหน เอาแล้วเด้อครับอันถ่ายได้เลยครับที่นี่ ตรงนี้ พอเลย เอาแล้วครับตอนนี้ตั้งเลยบน ของที่ฟ้าเนี่ยโอ้ยมันบอก มันกะติมานอยู่ครับค่อยเบิ่งครับ ต้องอันนี้ เส้นไม่หลุดสองไม่หลุดแล้ว เอาไม่ต้องไปเอาออกนี่
พ่อยศเน็ตไอดอล
โอ้โห
ให้ผู้พระเอก
วิธีหยังวิธี
วิธีดักกุ้งวิธีสิไปหากุ้งครับ
ต้องเว้านำบ่นี่ มีไมค์บ่
บ่ต้องมีไหม
ผู้ใดมาว่าข่อยลิงเนี่ยข่อยซัดเอาเด้
พยศ
เนี่ย คือเนาะเนี่ยคือเนาะเห็นเราเขาแล้วนะเจ้าเนาะ
เป็นหยังไง
กระซิบกระซิบ
เจ้ากับไปรถเป็นหยังไงนี่
เอาเหยื่อใส่นะครับ
เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อ
นี่ยังหาบ่ค่อยพอ แต่ว่าเรามองไกลๆยังเห็น
ว่าแต่ข่อยเป็นลิงเป็นลิงอ่ะออกลูกแม่จะมาขอลิงไปเลี้ยงเด้อว่าเลย อย่าได้ออกคลิปเลย
ขอรีบ
เจ้าอย่าว่า
ขอรีบไปเลี้ยงเด้อเหรอ
เอาเลยครับไปแล้วครับปุ่นเบ็ดนะครับ
บ่เบิ่งเลย
จริงๆมันต้องห่อผ้าขาวนะครับ คือห่อผ้าแยงเนาะ
ใส่หลาย ใส่หลายบ่ต้องใส่หลายมากปั่นกลมๆเอา
มันปั่นบ่ได้ดี
มื่อหนาใส่น้ำหลายเปล่าครับ
มันอันนั้นห้ามมันห้ามหยาบ
อ๋อ
มันห้ามละเอียด อยู่อย่างสี่ละ
เดี๋ยวมือหนาก่อนค่อยไปเอาเป็นไม่ครับมือนี้อันนี้ทดสอบ
อันนี้เอาเท่าที่มีทดลอง
ทดลองเอาอันนี้จริงเอาเขาขันเลยนะบ่
นะ เขาซุปครับ
บ่เอา
ดีเด้ครับเดี๋ยวของผมเด้อผมสิเขียนชื่อไว้ว่าอันไหนของผม
เบื่อ
ผมเดี๋ยว ให้เบิ่งนะครับว่าใส่ไปเขาเปลือกเขาไอ้ซุปมันสิเขาดีบ่ครับนะครับของเฮาเคยสอบตัวครับ
ทดสอบทดสอบ
เบิ่งนะครับนี่ ใส่ปลา
ปากตัวใดคือบ่พอเกียร์แม่ คือบ่
ผมก็บ่แม่นคนเนาะครับ
ไม่ใช่สีใส่เขาจากหลัง
เอาใส่ไปโทษใส่สักลองเบิ่งสักสองอันก็พอแล้ว อันสองอันก็พอแล้วลองเบิ่ง บ่นั้นก็ลองอันนี้เบิ่งก่อนมื้อหน้าค่อยเอาเข้าก็ได้
ไม่น่าก็ได้
บ่เบิดดอกครับ แต่ไม่มีตู้เย็นผมเบิดผมเอาอันนั้นใส่ไว้ ผมเอาใส่ตู้ไว้
นี่ครับ
ตู้เย็นก็บ่มี
เห็นบ่ล่ะ
เห็นบ่
ที่จริงมั นต้องห่อนะครับต้องมี อะไรห่อ พะแยงเนาะให้พะแยงห่อ
ผักแยงใส่ผักแยงห่อ บ่มีผักแยงบ่ต้องผักแยงดอกผักจานเขียวก็ได้ ฟ้าวครับฟ้าวครับมันสิค่ำฝนสิตกครับมื้อนี้
ครับฝนสิตกแล้วครับ
ก็ทดสอบเบิ่งครับทดลองเบิ่งในตลาดนัดอีก
ไปตกอยู่ ตลาดของไทย เอาเบ็ดไปขั้นหนึ่งตกย้อนอยู่ตลาดของไทย
ผู้ลางคนนี่บ่เฮ็ดก็หยังก็เป๊ะไปเด้อครับว่าเพิ่นก็ว่าไปละเพิ่นก็เว้าเพิ่นสิว่าไปละ ข่อยละหิวเหล้าแล้วมั้งโอ้แม่นข่อยหิวข้าวแล้ว กินข้าวน้อยๆนึงเที่ยง นั่น ถึงว่าได้น้อยๆ
ดูเลยได้นี่
นะ เดี๋ยวเจ็ดเดี๋ยวอันเดียวใส่
เจ้ากัน อีกอันสุดท้ายมันบ่น่ะ
อันใส่เก้าอันครับมื้อนี้ครับลองเบิ่งเก่า
เลขเก้ากำลังมาน
เก่ากำลังหมาน กำลังเก่าหน้าเก่าหลัง เด็กแดนใส่ครับ มันก็มีห้อง อันนี้ เอา เอา ครับ
ครับครบแล้วครับ 9อัน
ผมว่ามันหลายบ่เหงื่อ เตรียมโตแล้วครับที่นี่
เตรียมตัวครับไปเจอกัน
เจอกันในคลองนะครับโอ้
นี่จังไดเนาะ
พี่พงษ์ออกวิดีโอ
ฮะ
ซ้อมแย่เข้าไปในหันมาพี่
<laughs> นะครับ จะไปครับไปดูกันนะครับ เป็นยังไง
ตามมาเด้อตามมาตามมา นี่สิไป
เป็นอะไรพ่อเนี่ย ปรากฏเอา
ปรากฏก็เขาอยู่แต่ มันบ่ได้มาอันนี้มัน
เอาสีโลกจากลังมองไหนเอาจากสามลังอ่ะ
นี่มุมนึงเลยนี่หกหกนี่ใส่ไปเลย
เอา ไปเอา
เนี่ยเอาไปนะครับ
ไว้เดี๋ยวหกเอาไปจักอันที่เลย
มาสองอันสองอันสองอันพอสองอัน
เอาไปสองอันเด้อสองกระบอกตัวบ่แม่นเอาตามเอาจักเจออัน โง่เอาเรื่องครับนี่ครับ
นี่ใส่มุมนี้ ของมีไง
เอาลงตรงนี้นะครับนี่เขาให้มันลอยอยู่บ่เขามันจมบ่เลยบ่แม่นบ่
นี่ครับ ขั้น
จมจมบักให้จมมาเลยประโยชน์
นะครับ สอนแน่สอนแน่
นี่บ่กับบ่ใส่ดอกครับนี่กับพ่อที่ อันนี้อยู่
ปลาดึงว่าไงปลาดึงปลาดึงปลาดึง
ปดึงเอานะครับมันก็อันนี้
ปลาดึงปลาดึง
ไอ้อันนั้นนางแม่นางเพิ่นมาใส่ไว้ครับบ่ฮู้คือกัน
นี่ครับ ผมว่ามันกินแล้วเนี่ย
เห็นบ่ แม่นบ่แม่นคนเหยียบ
บอกว่าผมบไดีเหยียบเลย อ้าว
นั่นครับโอ้
โอ้ยหมานแล้วหมาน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 
หมานครับหมานครับโอ้ย
ครับฝั่งนู้นก็ทั้งหมดเป็นสร้างเบี้ยนนะครับหัวหน้าเบี้ยนหัวหน้าเบี้ยน อันนี้เอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเพิ่นมาปลด
แมน
ครับปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่นมาปลด ครับ
กุ้งมันหลายมันก็มาแม่นบ่ แอบทั้งหมดนี่ละนี่ โอ้สิหมานอยู่นี่
นะครับมองนี้ใช้จากหลังครับ
สามครับมองนี้เอาไว้สามเลย
นี่นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับผม
อันนี้ก็ดักไว้หลายมือแล้วครับบ่ได้มาเบิ่งมันจะเถื่อ
จมส่วนนี้ใส่เป็นจมน้ำไปก่อนนะครับ จมน้ำเพราะว่าน้ำไม่ลึกเท่าไหร่นะครับผม
อันนี้ก็ว่ามีปลาด้วยครับนี่บ่ได้เก็บไปครับนี่มีปลา มีปูด้วยครับนี่ ปูก็หลายด้วยครับปูละ
ครับ หลังเลิกงาน
นี่มีปลาด้วยนี่เห็นบ่ปลานี่
ปลาบูปลาบู
ปลาบูตัวหนึ่งเหรอครับ
อ๋อครับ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 
นี่กุ้งครับนี่กุ้งครับที่ว่ามาดักมันเห็นมันมีนะครับนี่
นี่กุ้ง ให้เบิ่งตัวกุ้งนะ
กุ้งตัวใหญ่ด้วยครับบ่แม่นตัวน้อยด้วยครับพูนละครับ
นี่ครับเห็น
โอ้ยแม่ใครตัว
ว่ามีตัวกุ้งนิ่งๆนะ โอเค เห็นว่ามีตัวกุ้งนะครับก็เลยพากันมาใส่เบียนใส่มองได้นะ
ครับผมสองหมอง
ต้องมอง ช่างเบนช่างเบน
ใกล้ๆกัน เหอะไหมครับเป็นเหอะไหม
ไหมเนาะ
คาดว่าน่าจะเข้า ผม
นี่นะครับ ตรงนี้เนาะ
หลังอยู่นู่นครับ
ทางนี้พด
ครับผม
นี่ ไปมองได้ต่อ
ไปทางไหนต่อเพื่อนผมบอกคือเอา
เอาข้องนี้นะ
ข้องก็ได้
ลึกว่าล่ะลงไหนบ่
ได้
บ่เลิก
ลงไหนบ่
ไปลงมองกันใกล้ๆน้ำก็ได้น้ำไหล
ไปน้ำมือนี่ก็ได้น้ำมือก็ได้
เพราะมือนะผมไปใส่เวทนะผมเห็นตัวกุ้งอยู่
ไหล
เว้นสอง ไปใส่จำเด้อบ่แม่นว่าบ่ตื่นมาอ้ายไปทางไหนน่ะ
ไปทางไหนไปมาคนละสอง
ไปยัง
ไปยศ
ไอ้นั่นบ่ทัน
มื้อเช้านะครับถึงมาเบิ่ง
จักไปตื่นพลาดบ่บูดาวเศร้าๆหายเบ้อ
ปลุกเด้อพ่อใหญ่เด้อ หลังเลิกงานนะครับ
เนี่ยว่าจะเอาไอ้อันนั้นมา ตัดหญ้าทางนี่อันนั้น ออก ก็สิได้อันนั้น
หม่องเก่านะครับหม่องเก่า
มันก็ลงได้เด้นี่ที่ผมก็ลงไปนี่
เท่านี้ก็ได้
ฮะ
ไหนอยู่บ่มันสิบ่พลาดลงบ่
ได้อยู่มีหมองลงอยู่
เอา
ลงมาหรือบ่ลงไปมุ่งกู
โอ้ยปลาขึ้นดีเท่าวะพ่อใหญ่
ลงปลา พูนปลาขึ้นลองเครื่องย่างๆไว้พุ่นก็ได้ไปมาพี่มา
นั่นไหนคุณวะเอาคุณก็ได้
มีอันนั้นใส่ไข่ใส่เทิงลงแล้ว เดี๋ยวสิเอามีดมาทำมีดหนาก่อน
หมอง
เอาพวกนี้ใต้อยู่เป็นยางแขนดิ
นะครับ
ต้องย่างตลอดเลย
ยางนี่เด็ดถึงแขน โอ้
นกขุมนะครับนกขุมเมื่อกี้นกขุมบินขึ้น
ใช่ครับ
มาเบิ่งกันสิเป็นอะไร
คนละฟัง
อายุหากินนะครับ ทำยังแรก
ฟังอยู่
จักมือมาซีดเบ็ดอยู่นี่เนาะพ่อใหญ่
แม่นนี่ละ
มันคือบอดดีอยู่
โอ้ย
เบ็ดผู้ใดล่ะนี่
เบ็ดผู้ใดบูเขามาใส่ไว้ เขามาทุ่งเบ็ดไปอยู่ดินี่ขั้นเบ็ดไผบูนี่
มา
โอ้บ่เอาเลยบ่เอาสิเอาไปใส่อันนี้ที่นี่
นี่นะครับ
เดี๋ยวปลาลูกเนื้อไปใส่เด้โอ้ยตกตัวเนี่ย
ฮัลโหลครับ
ใส่ลึกๆได้บ่เนาะ
ฮัลโหลครับ
ได้ผมยัง
เนาะ
ฮัลโหล
อ้าว
นะครับ
ใส่น้ำลึกแล้ว
ฮะ
ใส่น้ำลึกแล้ว
เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวสองฝั่ง ที่หมาอยู่บ้างนี่เด้เอา นี่เบ็ดเอา
ฮัลโหลครับ
เบ็ดนี่ไป ใส่เหงื่อน้ำได้ที่นี่ คือบ่เอาเบ็ดมาเลยนะ
ฮัลโหล
เอามาคอยเลย เบ็ดตัวนี้
นี่
ใส่ไว้บ่เอาข่อยเก็บไปใส่ข่อย
ใส่ปลาอยู่ไหน
มีคนโทรมานะครับผม
ขาดบ่
ไส้กุ้งไส้กุ้ง คุยกับเนี่ยคุยกับเนี่ย
มาหาดักกุ้ง
อะไรนะ
มื้อใดว่างๆเดี๋ยวเฮ็ดแนวก็
บริจิตนะครับ เขาเครื่องอีกเครื่องหนึ่งเขานั้นเขาเปิดโหมดอันนั้นไว้โหมดพระจันทร์ไว้เพราะว่าถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อ
อื่นเช้าเบิ่งแต่เช้า
ไม่มีครับไม่ได้คุยกับใครครับ
ไหวเนาะฮะนี่เนาะ
ก็ยางว่าน้ำกันว่าจิคุ
โดนเล่นละบ่ฮะนี่กำลังเสียนี่เนาะโอ
ยแต่กับพญายหดอยู่นี่แล้ว
้ยเนาะฮะนี่เนาะ
ดูครับคนหาเรื่อง
โอ้ยเนาะฮะนี่เนาะ
หาเรื่องกันแล้ว
มาลงเบ็ดมา
bye bye หน่อย bye bye ให้กล้องหน่อย
กุ้ง บ๊ายบาย บายทางไหน
ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุย
ไปนกไป
เออดักดังนกไปเรียนได้จ้ะ
นะครับ กำลังกลับ
บ่เป็นพันอยู่นู่นบ่
ยังบ่เห็น
แม่นดี
นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับใส่เสร็จแล้ว แล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง
ไหนล่ะปลาล่ะ
พรุ่งนี้เช้า
ปลาอยู่ในเบ็ดอีกเลย
ตี 5 6 โมงประมาณนี้ครับมาดูอีกทีหนึ่ง ครับ วันนี้ตอนเช้านะครับผม
ประมาณ6 โมงเช้า
6 โมงเช้า6 โมงเช้า มาดูกัน เป็นยังไงนะครับ
เอ้า อุ้ยเบ็ดไว้บ่ พลาดครับ เอาแต่เหยื่อไปกินครับโอ้ยเหยื่อลูกปลา พลาดเลยมื้อนี้พลาดเลย
เอาเฮียวะ
เอาแต่เหยื่อไปกินหมดเลย โอ้ ว้าเมื่อคืนมาเบิ่งตอนนั้นยังเห็นอยู่ เอาไปด้านนี้ก็เบิ่งไปดูก่อนครับ
นี่วะ
มีอยู่บ่หลายครับเนี่ย มีอยู่ หลังนี้ก็มีอยู่ตัว ใส่ไปอยู่สองตัวครับ สองตัว
มีแต่ตัวใหญ่ แต่
นะครับ สองตัวนะครับ
นี่นะครับ พอได้อยู่นะครับ สองตัวเนาะ
งานสองตัวไปล้างงาน
นี่ ตัวใหญ่นะครับผม
หลังนี้ก็มีอยู่ด้วยนี่
นะครับ
ตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวโอ้มัน อาหารหลายส่วนอาหารมันเป็นตอนเดียว
มันต้องใส่คอเนาะ
เดี๋ยวหาวิธีใหม่
หาวิธีไหมเดี๋ยวหาวิธีใหม่นะครับผม นะเดี๋ยวผมถือให้
ก็ได้อยู่สองอันนะครับ ต้องไว้ไปไหน
นี่ละ
สอง
อย่างนี้ก็ได้อยู่นะครับ ร่วมๆกัน นี่ของเบน ของเบนอยู่นี่ ตอนอยู่พุ่น
นี่มันอยู่นี่สองอันบ่
อืม
มันหายไปหนึ่งวะ สอง อันนี้ไปโจม อันนี้ค่อนข้างจะใส่ยากครับ นี่ก็ตัวนี้ ไม่เคยว่าแล้วมั้ง กำลังไปอีก หลังนี้บ่หมานครับบ่มีครับหลังนี้ บ่มีครับหลังนี้บ่มีจักตัวเลย
ประมาณหลังนี่
อ้าว ใส่บ่ได้กดลงตัวนี้มันก็ยังมันถอยออกมา
นี่วะ
นี่ครับ นี่บ่หลาย เขามาสามหลังเลย
สี่แค่นี้ละสองหลัง นะ
เก็บไปนี้ก่อน โอ้ช่วยเลย
นี่นะครับ
คือ เขาไปพูดอีกทีแม่นบ่
เออ
มันไปใส่อีกหลังหนึ่ง
ไม่รู้อะ
เนี่ยครับผมว่าที่นี่
พอมีอยู่นะครับ ตัวกุ้ง
หายก็ อ๋อนี่หลังนี้ตัวนี้โอ้
ใส่
ใจจำบ่ได้เลยเนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้ว่าอยู่ครับนี่อีกอันหนึ่งครับโอ้
นี่วะ
กุ้งบ่ นี่อยู่ตัวใหญ่
เดี๋ยวตอนแรกล่องเอาอันนั้นมา เอาเขาจีไฟอ่ะ
เออ ไปเก็บใส่เพิ่มก็ได้นี่มีอยู่กันตั้งไว้ได้
เดี๋ยวว่างมันอีกก่อน เดี๋ยวมาแกะให้เบิ่ง
ก็มาแกะมัน มือว่างเพิ่นกระมังหากระมัง เอาที่ได้จะสูง
นะครับ มันดึงเหรอ
เออมันกินเหยื่อไปด้วย ใส่เหยื่อปลาไป หาโอ้
สั่นบรุษดอกเนาะ
เนียน นี่ปลา ใหญ่นี่แหละมันคือกินปลาเค็งกูใหญ่กัน เค็ง เนี่ย มันอยู่ในกระแสงอยู่เดี๋ยว เรื่องค้างใจ
ใส่กุ้งมันต้องหนาวจักหน่อย
แม่นบ่
แม่น
อันนี้มันบ่เคยขึ้น น้ำตรงนี้ไอเด้อ
แม่น
น้อยๆมันก็สิใส่ก็ออกใส่
อากาศเย็นๆจักหน่อยจ่อยๆแหน่
ต้องตำบดอาหารใส่ก็ได้ โอ้ปลาคอบุ่นไปเลย
นะครับ
ปลา
มีอีกสองที่ มีบ่ นะครับ
เห็นมีคือบ่หลายมีตัว หางก็ไม่รู้ บ่หลาย มันใหม่ๆอยู่บ่
ไม่มีนะครับ ปลาบ่อนดีขนาดเลยเว้ยแอ่งนี่ แอ่งนี่
นี่ตัวบ่
บ่มี
ผมเขาว่าปลาผมว่า
<laughs>
กุ้งนี่ นี่เขาอยู่ด้วยครับนี่ ปลาจิ้วอยู่
โอ้นี่นะครับ
นี่บ่
นี่ กุ้งมันเป็นกุ้งคือกุ้งแม่น้ำนี่เนาะกุ้งดำๆตัวใหญ่นะครับ
แม่นกุ้งใหญ่กุ้งใหญ่
กุ้งใหญ่บ่แม่นกุ้งฝอย
กุ้งใหญ่เป็นกุ้งโตใหญ่อยู่นี่เนาะครับ
ดูครับ โอเค ไป
เนี่ยก็ได้อยู่ดินี่
หมดแล้ว
ตัวใหญ่เป่งๆได้ไหมนี่ ดูละ
ไปแกะเบิ่งสิได้ พอได้ก้อยบ่
โอ้ยบ่ค่อยเลย
ใส่หอมหลายๆเอา
ใส่หอมหลายๆอ่ะ
<laughs>
ปลาหมเขามันยกก็เป็นยังไง ยกไป
เดี๋ยวตอนแรกจังหาอันพะแยงมาห่อดีๆเฮ็ดดีๆ
อันนี้พะแยงอันนั้นดิ สร้างไอ้ที่มาจากโรงพยาบาลเนี่ย
เออ
ห่ออะไรต้องเอาเดี๋ยวไป ลองเบิ่งเฮ็ดดีเพิ่มอีกโอเหนียวนำเนี่ยเอาอันนั้นนำเนี่ย ผมบอกว่าอาหารปลาดุกอย่างเดียวใส่กับ ปั่นเป็นกลมๆเลยบ่ต้องใหญ่ครับ
อืม
อันนี้ใส่หลายผมบอกอาหารเนาะ
เออมันห้ามหยาบพร้อม ลองเบิ่งครับ
มันต้องเป็นใส่อยู่บ้านแม่บ้านอยู่บ้าน แม่น้ำเป็นแม่น้ำมันนั่น อันนี้คลองเนาะน้ำมันแห้งไปได้กลัวมันสิมาหอดเนาะกุ้ง คนก็ได้หลายเติบ
คือกุ้งล็อบสเตอร์เลยเนาะ
เนี่ย ว่าเอาไปเลี้ยงเลย
เหมือนกันนะครับว่าที่ได้ทำได โอเค
ระวังขึ้น โอ้โห
ที่ใส่กระมังกระมังไฟนี่
ระวังอยู่แถวนี้แหละ ไปเลยเว้ย
เอา โอ้หมด
กินเพิ่มกันอยู่นั่งอยู่เพิ่งนี่เด้ ตัวใหญ่อยู่
อ๋อ กุ้งมีตัวบักแงง
อืม
นี่นะครับ
นี่ล่ะ อืม โอ้เบิดตัวนี้ มันก็อยู่ผู้คอยนี่
ไป
แต่ก็นี่ โอ้
นะครับเรามาดูกันอีกทีว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับผม
มันเพิ่งจุดหลังที่3ผ่านไป
ครับ รอบแรกนะครับของใส่กุ้งเนาะ
ก็ได้ประมาณนี้
บ่หลายนะครับ มีอยู่เก้าหลัง แบบประมาณนี้ครับ เพราะว่า บ่มีพะแยงกัน ห่อหัวอาหารไว้ พอมันลงไปน้ำมันก็กระจายออกกระจายออกไวเนาะ มันบ่เป็นก้อนเดียวหม้องเดียวครับ โอเค
เดี๋ยวบัดทีนี้สิเฮ็ดไหม
เดี๋ยวตอนแรกมาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่า สิได้ส่ำใดนะครับ สิเอาตอนแรกสิเอา ข้าวเหนียวเนาะจีใหม่ๆห่อใส่พะแยงแล้วจั่งเอาใส่ครับ สรุปตอนเช้าก็ประมาณนี้แหละครับผม โอเค พอได้ก้อยหนึ่งใส่หอมหลายๆ